โอ้ เดี๋ยวนี้จะรีวิวถึงขั้นต้องไหว้รถแล้วเหรอครับ
ไอ้พี่กำลัง บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
อ่า
ว่าเนี่ยช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วข้าพเจ้าเนี่ยของงดเหล้าของงดแอลกอฮอล์ของงดเบียร์ของงดสิ่งเสพติดมึนเมาทุกอย่างเพื่อให้เป็นสิริมงคลไง
อ๋อ
งดบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าวันไหนข้าพเจ้าไม่สามารถทำได้ตามที่พูดเอาไว้
อืม
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดจงรู้เอาไว้ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆวันนี้สักกลึบไหมครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
เมื่อกี้เราพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่สิ่งที่อยากจะมาโชว์วันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแต่มันเป็นความพิเศษหรือความมหัศจรรย์ครับผมนี่เจ้า XForce คันนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าเดิมเนื้อแท้เขาคือ Ignite คือรุ่นเริ่มต้นของเรานั่นเองนะครับในคอนเซปต์ของรุ่นเริ่มต้นเนี่ยความปลอดภัยระบบทุกอย่างมาครบเรียบร้อยแล้วเหมือนรุ่นท็อปเลยเราแค่เพิ่มความหล่อให้เขานั่นเอง
อ๋อ อืม
เพิ่มอะไรครับเพิ่มชุดแต่งครับที่ทำให้เจ้า Ignite กลายเป็นรุ่น Ultimate X ครับผม
อ๋อไหนครับตรงไหน
และชิ้นไหนบ้างครับนี่เลยครับผมนี่เห็นไหมฮะด้านหน้าครับผมในชุดแต่งที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ Ultimate X นะครับที่มาจากโรงงานเนี่ยจะมีครีบแบบนี้มีซ้ายมีขวามีหน้ามีหลังแล้วก็มีชุดแต่งที่เป็นด้านหน้าตรงนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับผม
อ๋อ ไหนมีลิ้นใช่ไหมมีลิ้น
อย่างนี้ครับลิ้นเขาจะ
ลิ้นเออ
อย่างนี้ออกมา ชุดแต่งนี้นะครับเป็นชุดแต่งของรุ่นท็อปรุ่น Ultimate X นะครับที่มาจากโรงงานนะครับและในรถคันนี้ครับเราได้เนรมิตชุดแต่งนี้มาให้กับเจ้า Ignite เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ครีบที่ออกมาจากซ้ายขวานี่และครีบด้านหน้าครับเป็นไงฮะทำให้รถคันนี้ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้นเป็นอีกหนึ่งสไตล์การแต่งที่ทำให้รถคันนี้ดูพรีเมียมมากขึ้นด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเขาแต่งเข้ากับสีบรอนซ์เลยนะ
ใช่ครับแล้วโดยเฉพาะครับด้านหน้าของ Ignite ตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีดำด้าน แล้วพอใส่ชุดสีบอลทั้งซ้ายทั้งขวาข้างหน้าเข้าไปเป็นไงดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเวลาใครมองผ่านไปผ่านมาเฮ้ยนี่มันรุ่นท็อปนี่หว่า
อืม ที่ไหนได้เราหมกมา
เฮ้ย
โธ่
หมกความหล่อใช่ไหม
หมกความหล่อครับผมตีเนียนก่อนเลย
หมกความหล่อมาครับผม และต่อจากหมกด้านหน้านะครับผม
เฮ้ย
ก็หมกความหล่อไง
อ่า
นี่ด้านท้ายครับนี่ก็เป็นเจ้าครีบตัวนี้ทั้งซ้ายและขวาและส่วนด้านท้ายตรงนี้ครับนี่เขาเรียกว่าครอบคล้ายๆท่อคู่
อ๋อ
เป็นชุดแต่งของ
ไหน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 
original ศูนย์แบบนี้มาอยู่แล้วนะครับดังนั้นนะฮะด้านหน้ามี3ชิ้นและด้านหลังมี4ชิ้นครับผม1
อืม
2 3 4เป็นไงมองภาพตรงเข้ามาครับรถคันนี้ครับดูสวยขึ้นไหมฮะดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นและดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยเป็นไงครับมองภาพรวมแล้วครับดูจากด้านหน้าด้านหลังหรือจะดูรอบคันครับรถคันนี้ก็ดู
อืม สวยครับ
perfect มากยิ่งขึ้นเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับออกรถรุ่น
อืม
Ignite นะครับแต่อยากได้การแต่งที่ทำให้รถคันนี้ดูเหมือนรุ่นท็อปนี่คือตัวอย่างนะครับที่เราได้เนรมิตมาให้ลูกค้าได้ดูแล้วนะครับค่าตัวของเขาอยู่แค่ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ความปลอดภัยเหมือนรุ่นท็อปเสริมความหล่อแบบรุ่นท็อปเป็นรุ่นท็อปทันทีแบบนี้เลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอมาฝากแนวทางการแต่งรถแบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็จัดตัวอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมมิวและน้องโกติก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อืม
เมาคีล่าสัตว์เมาคี ล่าสัตว์ ข้าแท้คานข้าแท้คาน